สวัสดีครับ ผมในฐานะผู้ช่วยของอาจารย์ Anwar Komat จากคณะรัฐศาสตร์ มอ ปัตตานีนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยและทำความเข้าใจหนังสือเล่มสำคัญที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมหน้าของการศึกษาเรื่องความมั่นคงไปเลย นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Security: A New Framework for Analysis ครับ นี่คือภาพรวมของสิ่งที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการมองมุมใหม่ที่ท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับความมั่นคง จากนั้นจะเจาะลึกไปที่แนวคิดหลักเลย ก็คือเรื่องการทำให้เป็นความมั่นคง หรือ securitization แล้วไปทำความรู้จักกับตัวละครสำคัญสำคัญในกระบวนการนี้กัน ต่อด้วยการขยายขอบเขตของความมั่นคงออกไปในอีก ห้า ด้าน และสุดท้ายเราจะมาดูกันครับว่า กรอบการวิเคราะห์แบบนี้มันสำคัญยังไงในโลกยุคปัจจุบัน เอาละครับ เริ่มกันเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานของนักวิชาการ สาม ท่าน คือ Barry Buzan Ole Wæver และ Jaap de Wilde ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามของสำนักโคเปนเฮเกนครับ งานของพวกเขาเนี่ยแหละครับที่เข้ามาตั้งคำถามใหญ่ ๆ เลยว่า ไอ้คำว่าความมั่นคงที่เราพูดพูดกันเนี่ย แท้ที่จริงแล้วในโลกสมัยใหม่มันคืออะไรกันแน่ คือถ้าเราย้อนกลับไปดูความคิดแบบดั้งเดิมนะครับ โดยเฉพาะในยุคสงครามเย็นเนี่ย ความมั่นคงจะถูกผูกติดอยู่กับเรื่องการทหารเป็นหลักเลยครับ เรื่องของกองทัพ การป้องกันประเทศจากการรุกราน ซึ่งเป็นมุมมองที่สำนักโคเปนเฮเกนมองว่ามันอืมมันอาจจะคับแคบเกินไปหน่อยสำหรับโลกที่มันซับซ้อนขึ้นเยอะแล้ว และนี่แหละครับคือคำถามที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะตอบ เป็นการชวนให้เราขยับออกจากกรอบคิดแบบเดิมๆ ไปสู่กรอบคิดที่มันกว้างขึ้น แล้วก็มองเห็นอะไรได้ซับซ้อนกว่าเดิมเยอะเลยครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เราจะมาทำความรู้จักกับแนวคิดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ หรือเป็นเหมือนลายเซ็นของสำนักโคเปนเฮเกนเลยก็ว่าได้ครับ คำที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ สอง เส้นในคำจำกัดความนี้นะครับ คือคำว่ากระบวนการครับผม เพราะการให้เป็นความมั่นคงเนี่ยมันไม่ใช่สภาวะที่อยู่ดีๆ ก็เกิดขึ้นมาเองนะ แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาผ่านการกระทำบางอย่างทางการเมืองที่มันมีเป้าหมายชัดเจน ตามตรรกะของแนวคิดนี้นะครับ ประเด็นอะไรสักอย่างเนี่ยจะกลายเป็นภัยคุกคามความมั่นคงขึ้นมาได้ ก็ต่อเมื่อมีคนที่มีอำนาจลุกขึ้นมาพูด หรือประกาศว่าสิ่งนี้เป็นภัยคุกคามร้ายแรงนะ แล้วก็สามารถทำให้คนอื่น ๆ ในสังคม เชื่อและยอมรับตามนั้นได้สำเร็จ ลองนึกภาพตามนะครับ กระบวนการนี้มันคล้ายๆ กับการที่เราไปกดสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินเลย พอสัญญาณดังปุ๊บ กิจกรรมปกติทุกอย่างต้องหยุด แล้วเราต้องทำตามมาตรการพิเศษทันที อย่างเช่น การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหลังเหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ทำให้รัฐบาลมีอำนาจพิเศษในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปกติทำไม่ได้ นั่นแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ของการทำให้ประเด็นการก่อการร้าย กลายเป็นเรื่องของความมั่นคง ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจกระบวนการนี้ได้ลึกซึ้งขึ้น เราต้องมาทำความรู้จักกับตัวละคร หรือผู้เล่นหลักๆ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้กันก่อนครับ ในตารางนี้จะแบ่งตัวละครออกเป็น สาม บทบาทหลักๆ นะครับ ลองนึกตามดูนะครับว่าในประเด็นความขัดแย้งต่างๆ ที่เราเคยได้ยินมา ใครคือผู้ทำให้เป็นความมั่นคง ที่เป็นคนส่งเสียงเตือน อะไรคือสิ่งที่ถูกอ้างอิง ที่เขาบอกว่ากำลังตกอยู่ในอันตราย และมีใครอีกที่เป็นผู้กระทำเชิงหน้าที่ ที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่การกระทำของเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พอเรารู้แล้วว่ากระบวนการนี้มันทำงานอย่างไร แล้วก็มีใครเกี่ยวข้องบ้าง ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่า แล้วมันเกิดขึ้นในที่ไหนหรือในขอบเขตไหนได้บ้าง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่การเปิดมุมมองเรื่องความมั่นคงให้มันกว้างออกไปอย่างมหาศาลเลย กรอบคิดนี้เขาแบ่งขอบเขตความมั่นคงไว้ ห้า ด้านหลักๆ ครับ อย่างในด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ย ภัยคุกคามมันไม่ใช่กองทัพข้าศึกแล้ว แต่มันคือระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น แล้วสิ่งที่ถูกอ้างอิงที่ต้องปกป้อง ก็ไม่ใช่แค่รัฐชาติ แต่คือการอยู่รอดของประเทศที่เป็นเกาะเล็ก ๆ ทั้งประเทศเลย จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ากรอบคิดแบบนี้ทำให้เรามองเห็นภัยคุกคามได้หลากหลายมิติขึ้นมากๆ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมีคำถามในใจแล้วว่า แล้วทฤษฎีทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไง ในส่วนนี้เราจะมาคุยกันครับว่า เราจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้ทำความเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆ ในโลกปัจจุบันได้อย่างไงบ้าง หัวใจของมันจริง ๆ ก็คือการมอบเครื่องมือ หรือแว่นตาอันใหม่ให้กับเราครับ ไม่ใช่เพื่อให้เราไปตัดสินว่าอะไรคือภัยคุกคามที่แท้จริง แต่เพื่อให้เราสามารถตั้งคำถามกับวาทกรรมทางการเมืองได้อย่างมีหลักการว่า เอ๊ะ ใครกำลังพูดเรื่องนี้อยู่ แล้วเขาทำไปเพื่ออะไร แล้วผลที่จะตามมามันคืออะไรกันแน่ ตรงนี้คือความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ระหว่างการทำให้ประเด็นหนึ่งเป็นเรื่องการเมือง ซึ่งมันก็ยังอยู่ในการถกเถียงกันตามกระบวนการปกติในสภาอะไรก็ว่าไป แต่การยกระดับมันให้เป็นเรื่องความมั่นคงเนี่ย มันคือการดึงประเด็นนั้นออกจากระบบการเมืองปกติ แล้วนำไปสู่สภาวะที่ต้องใช้มาตรการพิเศษ หรือสภาวะยกเว้นนั่นเองครับ ถ้าจะให้สรุปหัวใจของเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้ก็คงสรุปได้ในประโยคนี้เลยครับ การใช้คำว่าความมั่นคงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การอธิบายสภาพอาการเฉยๆ แต่มันคือการกระทำทางการเมืองอย่างหนึ่ง ที่มีเป้าหมายและก็ส่งผลกระทบที่ชัดเจนมากๆครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าสนใจมากๆครับ ว่าในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมันสับสนวุ่นวายไปหมด ตั้งแต่เรื่องโรคระบาดไปจนถึงภาวะโลกร้อน จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อเราในสังคมไม่สามารถตกลงกันได้อีกต่อไปแล้วว่า อะไรคือภัยคุกคามที่แท้จริง กรอบการวิเคราะห์นี้อาจจะไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูปนะครับ แต่มันก็ท้าทายให้เรากลับมามองโลก แล้วก็ตั้งคำถามกับอำนาจในมุมที่ต่างออกไป ขอบคุณครับ